นี้เป็นการกล่าวหาที่รุนแรงมากมาย เกินเหตุเกินควร ผมคิดว่า งานนี้นะครับ ที่พวกนักจ้อทั้งหลายกำลังออกทีวีกัน นักจัดรายการทั้งหลาย ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เสียเสียหายหายผมกำลังให้ทนายความรวบรวมทุกกรณี และพวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอเสียหาย เตรียมรับหมายศาลกันให้ดี เจ้าหน้าที่รัฐก็เหมือนกันที่กล่าวหาเกินเหตุเกินควรออกมาจ้อรายวันจับตัวการใหญ่นู่นนี่นั่น ผมก็จะใช้กระบวนการยุติธรรม จัดการ ทุกผู้ทุกคนทุกนามไม่เว้น เพราะถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเสียหายสำหรับผมมาก คนเคยเดินถนนอย่างสง่าผ่าเผยเคยไปนั่งทานข้าวอย่างสง่าผ่าเผยน้องเขาเคยใช้ชีวิตแบบปกติ ยังต้องร้องไห้ทุกวันไม่กล้าออกจากบ้านต้องสั่งแก๊ปเข้าไปทาน นี่เป็นสิ่งที่